มหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงคราม ขอเชิญบุคลากรและนักศึกษา ร่วมโครงการพิบูลเดินปั่นปันสุข ในรูปแบบจักรยานแรลลี่ มหาวิทยาลัยสีเขียว ร่วมลดภาวะโลกร้อน และเสริมสร้างสุขภาพที่ดี สามสิบ สิงหาคมนี้ เริ่มสตาร์ท สิบห้านาฬิกาเป็นต้นไป ณ บริเวณหน้าหอสมุดอิเล็กทรอนิกส์ ระยะทาง สาม กิโลเมตร รอบมหาวิทยาลัยสวนทะเลแก้ว พร้อมตะลุยความสนุกกับกิจกรรม ห้า ฐาน ชิงเงินรางวัลและของที่ระลึกมากมาย สนใจสมัครเลย ตั้งแต่บัดนี้ถึง สิบห้า สิงหาคม รับจำนวนจำกัดเพียงคลิกเข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท พี เอส อาร์ ยู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช สุขภาพดีไม่มีขาย ถ้าอยากได้ต้องมาร่วมเดินและปั่นด้วยกันนะครับ
โลกสวยสวยงามวิ่งผ่านสองล้อเรา